สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยค่ะ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวิตรีพารวยค่ะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นเข้ากับมาสรุปเลขกันเนาะพี่น้องจ๋านะคะ งวดที่แล้วออกใน อ่า หนึ่งสองหกหกสองเจ็ดพี่น้อง นะคะ หนึ่งสองหกหกสองเจ็ดนะคะ ของสาวฝนนะคะก็ หลุดหนึ่งไปเข้าในเนี่ยในในในชุดหกตัวด้วยพี่น้องนะคะ ไปเข้าในชุดหกตัวนะคะ นะคะ ส่วนส่วนอันนี้ไม่เข้าเลยนะคะ ในชุดสี่ตัวของเราไม่เข้าเลย ก็ ก็ขอโทษขออภัยนะคะสำหรับสายรูดสายเจาะทุกท่านนะคะสำหรับสายรูดสายเจาะทุกท่านนะคะ แล้วก็ในเลขของตารางในเลขของตารางนะคะพี่น้องก็ไม่เข้านะคะ เข้าเจ็ดตัวเดียว นะคะ ในส่วนของเลขตารางเข้าเข้าเจ็ดตัวเดียว ขออภัยนะคะพี่น้องจ๋า เนาะเรามาตามกันงวดถัดไปนะคะ เรามาตามกันงวดถัดไปพี่น้องจ๋าสู้ต่ออย่าได้ท้อเด้อพี่น้องสาย วัดดวงของเรานะคะ ลาวพัฒนา งวดวันที่สิบหกวันนี้ มีหวยไทยด้วยนะคะ วันนี้มีหวยไทยด้วยนะคะ สำหรับเด่นนะคะพี่น้องจ๋านะคะสำหรับเด่น เด่นงวดนี้นะคะแอดฝนได้ จะเป็นหลักที่สูงนะคะพี่น้องเป็นหลักที่สูงเลยหกเจ็ดแปดพี่น้องนะคะได้หลักสูงมาเลย นะคะได้หกเจ็ดแปดนะคะ รูดนะคะพี่น้องขออภัย รูด รูดตัวเดียวที่แปดนะพี่น้องเนาะ นะคะ รูดตัวเดียวที่แปดขออภัยเด้อพี่น้องจ้านะคะ รูดไปเลยจ้าแปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าแปดหก แปดเจ็ด แปดแปดแปดเก้า นะวันนี้จะจับผิดเออวันนี้จะจับผิดจะจับถูก เรามาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะสิจับผิดอีกบ่นะคะหรือว่าจะจับถูกนะคะพี่น้องจ๋านะคะสำหรับตัววิ่งรูดของเราเนาะพี่น้องเนาะหวยมันก็มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องจ๋านะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะสอบกะเอาไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะคะชอบก็หยิบจับเอาไปเป็นแนวทางนะคะแล้วก็สำหรับตัวเจาะเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับตัวเจาะเจาะให้ที่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก แปดแปด เจาะให้ห้าคู่นะคะพี่น้องจ๋านะคะแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดแปด เจาะให้ห้าคู่นะคะวันนี้นะคะตัวกันไม่ให้นะคะตัวกันไม่ให้เพราะว่าเยอะแล้วนะคะตัวกันไม่ให้ แล้วก็ให้เป็นเลขตารางไปเลยนะคะให้เป็นเลขตารางไป ถูกก็คือถูก ไม่ถูกก็ลุ้นกันใหม่สำหรับเลขตารางพี่น้องจ๋านะคะสำหรับเลขตารางนะคะได้ประมาณนี้เด้อนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะสอบกับยิบจับเอาไปเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องจ๋าลาวพัฒนางวดวันที่สิบหกนะคะวันนี้ตรงกับรัฐบาลไทยด้วยนะคะพี่น้องนะคะสามารถหยิบเอาไปแทงในรัฐบาลไทยได้นะคะสำหรับงวดวันที่สิบหกนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับโตวิ่งลูดตัวเดียวนะคะพี่น้องวิ่งลูดตัวเดียวสาวฝนแอดฝนนะคะได้ที่แปดนะคะจับที่แปดมาวิ่งลูดถ้าท่านไหนไม่ชอบแปดนะคะก็เอาเจ็ดหรือเอาหกมาวิ่งลูดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเจาะให้ก็คือแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก แปดแปดนะคะพี่น้องนะคะเจาะให้ส่วนในส่วนของตารางนะคะเลขของตารางก็ให้มาห้าตัวเหมือนเดิมนะคะให้เลขห้าตัวเหมือนเดิมนะคะธรรมะก็เลือกเอาไปเป็นแนวทางเด้อพี่น้องจ้ะนะคะก็ประมาณนี้นะคะในงวดของวันที่สิบหกธันวาคมหกห้านะคะไม่มีอะไรมากนะคะสวยนะคะเลขงวดนี้เลขคนนี้สาวฝนว่าสวยนะคะเลขสวยมากนะคะแอดชอบนะคะจริงๆชอบทุกตัวเลยแต่ว่าความน่าจะมาก็คือหยิบเอาแปดมาเนาะพี่น้องเนาะนะคะหยิบเอาแปดมาขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องจ๋านะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะคะพี่น้องนะคะวันนี้ก็ขอให้ปังๆรวยๆนะคะพี่น้องเนาะเอาคืนงวดที่แล้วเนาะพี่น้องจ๋านะคะขอให้ปังๆรวยๆมันๆกันทุกท่านเด้อหยิบจับตัวใดก็ให้เป็นเงินเป็นทองคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้องจ๋านะคะคลิปนี้ก็สิลากันไปก่อนเนาะพี่น้องจ๋าอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แอดฝนด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาให้พี่น้องได้รับชมกันอีกเนาะลากันไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า